มันมีเด็กด้วยอ่ะ
เฮ้ยลูกใครเนี่ย
นั่นน่ะสิใครลืมลูกไว้หรือเปล่า น่ารักมากเลยอะแต่ว่า อีกใจหนึ่งคือแบบใครมาใครลืมไปหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ ชิคกี้พายเร็วๆสิ ร้องใหญ่แล้วเนี่ย
โอเคโอเคงั้นอะเอานมนี้ก่อน
โอเคโอเคโอเคเอาเลย
เร็ว
โอ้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 
กดติดตามชิคกี้พายตรงนี้และกดกระดิ่งด้วยนะ
จ้า
ไม่ร้องนะคะโอ้ยร้อนหรือเปล่าร้อนหรือเปล่าโอเคโอเคมาคุณนายฉันว่านะเอาออกไปข้างนอกดีกว่า
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวก่อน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  โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้
โอ๊ยนมก็หิว
ไม่ร้องนะคะโอเคเดี๋ยวพาไปเดินเล่นเธอช่วยฉันจับหน่อย คือแบบไม่ได้เลี้ยงลูกนานอ่ะดูดิ
ใช่
แล้วเนี่ยนี่ทุกคนชีพายพูดจริงๆนะคือแบบหลายชั่วโมงแล้วนะเนี่ยแม่เขายังไม่กลับมาเลยอ่ะโอ๊ย
ชิพาย เธอว่า
เฮ้ยฝนจะตกแล้วว่าเธอดูดิแล้วเนี่ย ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีคนมารับเด็กคนนี้ไปเลยอ่ะแล้วเนี่ยชื่อเสียงเรียงนามฉันก็ไม่รู้อ่ะโอ๊ยตายแล้วเธอ
แล้วเนี่ยแม่ของเด็กคนนี้เขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าเขาลืมลูกไว้ที่เนี่ย
ก็นั่นน่ะสิฉันไม่รู้ว่าตกลงอ่ะคือตอนนี้แบบมันเป็นคำถามที่แบบอยู่ในใจชิพายตลอดเลยอ่ะว่าเขาอ่ะจะเขาลืมไว้หรือว่า
เขาตั้งใจ
เขาตั้งใจก็นั่นน่ะดินี่เธอเธอไปเอารถเข็นในรถหน่อย นะ ไม่ร้องนะคะอยู่กับชิคกี้พายนะคะ โอ้ยจ้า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  โอ้ยรถเข็นมาแล้วโอเคดีนะที่ยังมีของชาเลตอ่ะเออว่าแต่ชาเลตอ่ะไปไหนอ่ะ โอ้ยสงสัยจะไปเที่ยวอีกแล้วสิ
ฉันทำไม่เป็นอ่ะ
ก็อุ้มเด็กงั้นอ่ะ โอ้ย โอเค ค่อยๆวางนะคะเดี๋ยวเอาไปเดินเล่นนะคะเจ้าหนูน้อย
โอ้ย
โ
โอเค
ให้กินนมก่อน โอเคให้น้องกินนมก่อนนะคะทุกคน ฉันว่านะถ้ามันไม่มีใครมาเก็บอ่ะ คงจะต้องได้เป็นน้องสาวของไทยรัฐแน่ๆ
น้องชาย
น้องชายสิเพราะเป็นผู้ชายทุกคนดูดิโอ้ย โอเค
นี่แล้วถ้าเธอเอามาเป็นลูกเธอเธอจะตั้งชื่อว่าอะไรอ่ะ ยังไม่มีชื่อเลยนะ
ก็นั่นน่ะสิทุกคนช่วยชี้พายตั้งหน่อยได้ไหมโอ้ชาเลตมานี่ชาเลตมาเร็วๆชาเลตมาแล้ว
ชาเลตมาแล้ว
ชาเลตมาแล้วมาดูไอแอนแล้ว ชาเลตอยากได้ไหมคะชาเลตอยากได้ไหมคะเอามือมวยแอก่อนนี่เอามือมวยแอแล้ว
โอ้โห ดูแอนนี่น่ารักมากเลย
น่ารักเนาะ โอ้ยทุกคนจริงๆหน้ามันก็เหมือนชาเลตนะดูดิหน้าคล้ายๆอ่ะชาเลตเลี้ยงไหมคะเลี้ยงไหมคะ เลี้ยงเนาะ
ชื่ออะไรลูก
ให้น้องชื่ออะไร
น้องอะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
น้อง
ชื่อน้องโอเคค่ะชาเลตยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยอ่ะโอเคงั้นอ่ะ
อ๋อชื่อน้อง
เราอ่ะก็รับมานั่นแหละทุกคนดูดิฟ้ามันจะมืดแล้วฝนก็จะตกแล้วเนี่ย ชี้พายอยากรู้ว่าว่าตกลงแม่เขาอะลืมไว้หรือว่าแบบเป็นอัลไซเมอร์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีคนอื่นอะขโมยลูกคนอื่นมาอีกทีแล้วก็มาวางไว้ที่นี่โอ๊ยชีวิตงงไปหมดแล้วว่านี่ชาเลตชาเลตอยากได้น้องไหม อยากได้น้อง
โอ้ฉันเลยอยากได้น้อง
งั้นน่ะ ฉันว่านะเราอ่ะก็เลี้ยงไว้งั้นแหละเนี่ยแต่ทุกคนอ่ะก็โพสช่วยชิคกี้พายใช่ไหมว่า ใครลืมลูกลืมอะไรเงี้ยก็มาช่วยชิคกี้พายหน่อยเฮ้ยเนี่ยฝนก็ตกแล้วอะไรยังไงเนี่ยเฮ้ยนี่คุณนายฉันว่านะฟ้าร้องอย่างเงี้ยเราอ่ะเอาเข้าบ้านดีกว่าป่ะ
โอเคโอเค
โอ้ชาเลตเข้าบ้านค่ะไปไปไป
ชาเลตไปลูกไป ไปเร็ว
โอเค
ลูกแม่ ลูกแม่ ลูกแม่อยู่ไหน มีใครเห็นลูกฉันไหม
ขอโทษนะคะมีอะไรหรือเปล่าคะ
คะ คุณเห็นลูกฉันไหม
เออลูก ลูกหมายถึงอะไรอ่ะลูกเธออ่ะ
ลูกที่ฉันเอามาไว้นี่ค่ะ
อ้าวแล้วเมื่อกี้อ่ะคุณไปไหนอ่ะฉันจะมั่นใจได้ยังไงว่าเป็นลูกของเธออ่ะ
ไปซื้อของ
เธอไปซื้อของโหยนี่คุณนายเขาบอกว่าไปซื้อของอ่ะเขามาตามหาลูกอ่ะเธอว่าจะใช่แม่เขาหรือเปล่า
เช็คดูดีๆนะว่าใช่แม่จริงๆของเขาหรือเปล่า เธออย่าไปไว้ใจเขานะ
ฉันจะรู้ได้ยังไงอ่ะว่าคุณอ่ะเป็นแม่ของเขาเนี่ยเด็กผู้หญิงผู้ชายคะ
ผู้ชายค่ะ
คุณนายเขาบอกว่าผู้ชายอ่ะเขารู้เพศด้วยอ่ะ
เขาอาจจะเดาถูกก็ได้ชิคกี้พายถามข้อมูลเกี่ยวกับเด็กคนนี้สิ
เออเธอพอจะมีหลักฐานอะไรไหมอ่ะที่แบบว่าเป็นลูกคุณจริงๆอ่ะ
มีค่ะ เดี๋ยวเอารูปให้ดูค่ะ
ไหนอ่ะคุณมีไหมคะถ้าไม่งั้นอ่ะแสดงว่าเธอก็ไม่ใช่แม่จริงๆของเด็กอ่ะสิ
นี่ค่ะ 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 ดูรูป
แล้วพ่อเขาคนไหนอ่ะคนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ คนนี้พ่อ
เดี๋ยวก่อนนะขอดูหน้ากับ เออใช่จริงๆด้วยคุณนายน่าจะใช่แม่เขาอะ เธอว่ามันใช่ไหมอะ แล้วเด็กกี่เดือนแล้วเนี่ย
ได้เดือนกว่าแล้วค่ะ
แล้วคุณมีน้ำนมใช่ไหม
เดือน มีค่ะ
เออ แล้วเมื่อกี้อะคุณวางไว้ตรงนี้แล้วทำไมวางไว้ตั้งนานล่ะไปซื้อของนี่ฉันอุตส่าห์ไปหาแบบทั่วแล้วคุณไม่เดือดร้อนเลยเหรอ
ฉันก็จำไม่ได้ว่าเอามาไว้ที่นี่
โอเคโอเคฉันเชื่อแล้วล่ะว่าเป็นลูกของคุณอะแต่ว่ายังไงอะฉันขอเบอร์ไว้ด้วยได้ไหมอะถ้าวันไหนที่เธอแบบจะเอามาไว้ที่นี่อะฉันเลี้ยงให้ได้
ได้ค่ะ
แต่ว่าเธออย่าเอาไปวางแบบนี้ที่ไหนนะ สงสารเด็กอะโอเคงั้นอะเดี๋ยวฉันเอามาให้นี่เธอ ฉันเปลี่ยนรถเข็นให้ละเธอเอารถเข็นนี้ไปด้วยก็ได้
ได้ค่ะขอบคุณมาก
โอเค จ้า ระวังนะเดี๋ยวหัวเด็กมันจะลงโอเคค่ะโอ้โหย แล้วชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อเดลต้าค่ะ
เฮ้ยน้องเดลต้าแต่ว่าคุณคะยังไม่ต้องไปค่ะเนี่ยฝนตกแล้วเนี่ยมายังไงเนี่ย
เดินมาค่ะ
อ๋อ
โอ้โห
โอเคค่ะนี่ฝนตกอยู่ก่อนก็ได้
ฝนตกอย่างนี้แล้วจะไปยังไงล่ะ
หรือว่าเดี๋ยวถ้าแบบมันไม่หยุดอ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยว Chickypie ไปส่งก็ได้
ใกล้ เดี๋ยวไปส่งก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ลูกน่ารักน่าชังมากเลยอะ
ชาเลตดูน้องสิชาเลตมาหอมแก้มน้องเร็วน้องจะกลับบ้านแล้วค่ะอ่ะจุ๊บจุ๊บแล้วค่ะจุ๊บจุ๊บ อืมโอ้เก่งมากเลยเนี่ยรู้ไหมว่าถ้าเธอไม่มาเอานะชาเลตอ่ะเขาบอกว่าจะเอาเป็นน้องเงี้ยโอ้อยากได้น้องใช่ไหมคะอ๋ออยากได้เหรอโอ้งั้นเดี๋ยวให้น้องเขามาหาใหม่เนาะ โอเคทุกคนชิคกี้พายอ่ะต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะช่วยชิคกี้พายแบบคอมเมนต์ทั้งคอมเมนต์แล้วก็ช่วยติดตามกันแล้วโพสต์รูปน้องอ่ะตอนนี้เราอ่ะ เจอแม่ของน้องแล้วนะคะเขาจะมารับไปแล้วนะคะโอเคชาเลตงั้นอ่ะให้น้องไปเนาะ โอเคเนาะอุ้ยจริงๆชาเลตอยากได้มากเลยนะเอาเมื่อกี้อ่ะฉันเอานมผงของเด็กอ่ะให้คุณเอาขวดนมนี้ไปด้วยก็ได้ค่ะ โอเค โอ้ยทุกคน ชิพายอ่ะเกือบจะได้ลูกคนที่สี่ที่ห้าแล้วไหมล่ะดีนะที่แม่เขาอ่ะกลับมารับอ่ะเฮ้ยแต่เป็นแม่ภาษาอะไรก็ไม่รู้แต่ชิพายว่านะเหมือนเขาจะเต็มเต็มไม่เต็มเต็มอ่ะแต่ว่ายังไงอ่ะก็ ปลอดภัยแล้วอ่ะน้องเขาปลอดภัยแล้วนะคะคือแบบได้กลับไปสู่อ้อมอกของแม่อ่ะ
ฟ้าร้องฝนตก
ฟ้าร้องมากเลยอ่ะ
เข้าไปข้างในก่อนไหม
เข้าบ้านก่อนค่ะ
ไป โอเค
โอเคค่ะชาเลตอุ้ยแต่เมื่อกี้อ่ะฉันลืมขอเบอร์เขาไว้เลยอ่ะ
เอ้าเธอขอไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้ฉันขอนะแต่ว่าฉันลืมเมมเบอร์อ่ะฉัน
โอ้ยน่าเสียดายอ่ะ
แต่ว่าเขาน่าจะรู้แหละว่าบ้านเราอยู่เนี่ยทุกคนเนาะเนี่ยถ้าไทดัสเห็นหรือว่าชาเบลเห็นอ่ะเขาก็อยากได้กันทั้งนั้นแหละแต่น้องน่ารักจริงๆนะอุ้ยชื่อเดลต้างั้นเข้าบ้านดีกว่าฝนตกอุ้ยไปดูสิอุ้ยฝนตกเยอะแยะเลยนะ
ใช่
มีต้นกล้วยด้วยนั่นน่ะต้นมะพร้าว โอ้ยชาเลตเราอยู่ที่เนี่ยมันสนุกจังเลยอะทุกคนอากาศดีมากเลยนะคะบ้านตากอากาศของชิคกี้พายก็คือก่อนหน้านี้คือแบบอากาศแบบร้อนแบบร้อนแบบไส้พุงแบบจะแห้งแล้วนะคะตอนนี้ก็กลับมาชื้นแล้วก็มีไขมันเต็มตัวอีกแล้วอะค่ะทุกคนโอ้ยอากาศเย็นๆโอ้ย ทุกคนคะชิคกี้พายอ่ะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่คอยติดตามชิคกี้พายแล้วก็ให้กำลังใจชิคกี้พายตลอดนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะคะบ๊ายบายเฉลยบ๊ายบายกันบ๊ายบายบ๊ายบายตรงนี้ค่ะบ๊ายบายเพื่อนๆกันบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ อืม <laughs>